สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนค่ะแซ่บนัวครัวอีสานวันนี้นะคะพาพี่น้องมากินเมนูนี้ค่ะ เมี่ยงปลาเนาะเมี่ยงปลากระพงนะคะ หรือว่าแป๊ะซะแป๊ะซะปลากระพงเนาะค่ะเนาะ โอ้ยน้ำลายแตกพี่น้องมื้อนี้มี น้ำจิ้มนะคะน้ำจิ้มถั่วตัดค่ะ เดี๋ยวสิอ่าเดี๋ยวสิใส่วิธีทำไว้ให้นำเนาะพี่น้องเนาะ น้ำจิ้มบ่แม่นน้ำจิ้มถั่วตัดดอกค่ะน้ำจิ้มถั่วเนาะน้ำจิ้มถั่วลิสงนี่แหละบักถั่วดินเฮานี่แหละเนาะค่ะเนาะ มากินกันเลยพี่น้อง ห่อเมี่ยงกันเลยค่ะ มื้อนี้ผักสดมีผักสลัดนะคะ กินกันเลยค่ะ ใส่เส้นหมี่ลงไป ตามด้วยเนื้อปลานะคะวันนี้ใช้ปลากระพงนะคะปลากระพงนะ ใส่ปลากระพงเด้อพี่น้องมื้อนี้ ไม่มีปลาช่อนนะคะ ตักน้ำจิ้มราดลงไปค่ะพี่น้อง อู้ ห่อบัดนี้ค่ะห่อค่ะห่อ ห่อเป็นคำแบบนี้นะคะ มาจ้ะพี่น้องมาจ้ะ อืม หอมหอมบักถั่วดินพี่น้อง แตงกวาแก้เผ็ดค่ะ อืม แซ่บพี่น้องแซ่บ คำต่อไปเนาะ เราใช้ผักสลัดสีเขียวนะคะ เรื่อง ผักสลัดเขียว ผักสลัดผักกาดหอมก็ได้นะคะผักกาดหอมผักสลัด ผักกาดขาวก็ได้พี่น้องแล้วแต่สะดวกนะคะ ผู้ใดมีผักหยังก็กินได้คือกันค่ะ เนื้อปลาใส่นะคะ อืมพี่น้อง น้ำจิ้มข้นๆเลยค่ะคำนี้ไหมคำใหญ่ได้นี่ มาจ้ะพี่น้องมาจ้ะ อืม อืม รสที่หอมพี่น้อง หอม น้ำจิ้มมื้อนี้ รสเด็ดมากค่ะนัว น้ำจิ้มหอมมัน
Ting,
หวานกำลังพอดีนะ คะ
ting, ting, ting. What this? What this?
น้ำจิ้มข้นๆเลยค่ะ
What this? What this?
Cucumber Thank you
Thank you.
อืมพี่น้อง คำนี้ มาค่ะแซ่บๆนำกันค่ะ แซ่บพี่น้อง มือถือนะคะ พริกหวานค่ะ หวานฉ่ำ หวานฉ่ำๆไหมคะพี่น้อง สีม่วงค่ะสีม่วง มีสองสีนะคะสีเขียวกับสีม่วงค่ะ
Mm.
เส้นว่างลงไป
Mm.
เนื้อปลาว่างลงไปพี่น้อง
Mm.
เมนูสุขภาพนะคะวันนี้นะเมนูสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อ บ่อ้วนค่ะบ่อ้วน คำยังไงเลยพี่น้องโอ้ <laughs> พี่น้อง คำยังไงเลยค่ะ
Sandwich.
คำนี้เนาะ
Sandwich.
It's not sandwich ลูก ลูกสาวบอกว่าแซนด์วิชนะคะ พี่น้องคำนี้ค่ะ อืม เซลเลอรี่ หรือว่าขึ้นช่ายฝรั่งนะคะ มีประโยชน์แล้วพี่น้องมีประโยชน์ มาพี่น้องมาแซ่บนำกันค่ะมาแซ่บเป็นหมู่กันนะคะ ลวกเส้นมื้อนี้บ่ได้ใส่กระเทียมเจียวพี่น้อง บ่ได้ใส่กระเทียมเจียวเนาะ แต่แซ่บคือเก่าค่ะ น้ำจิ้มเด็ดค่ะพี่น้อง เน้นถั่วนะคะวันนี้เน้นถั่วเด้อ เนาะ นี่ค่ะ มาจ้ะแซ่บๆนำกันค่ะ ค่ะ สำหรับผู้ใดอยากบ่ต้องห่วงนะพี่น้องเด้อคำนี้ สิห่อเพื่อพี่น้องทุกคนนะคะเด้อ เพื่อพี่น้องสุขุทุกคนเลย เน้นพุงปลา กินพุงปลาพี่น้อง น้ำจิ้ม จิ้มเน้นๆพี่น้องคำนี้เลยค่ะ เพื่อพี่น้องทุกคนทุกคนนะคะเด้อเด้อค่ะเด้อโอ้ คำบักไงเลยค่ะ คำบักใหญ่เลย เน้นผักนะคะ อืม ขึ้นช่ายฝรั่ง ทักทายจากมุมหน้าบ้านนะคะ ทักทายจากมุมหน้าบ้านค่ะ สาวเจยเพิ่นว่า เฮาก็ทักทายกันมุมหน้าบ้านคือกันเนาะพี่น้องเนาะ มุมหน้าบ้าน แป๊ะซะปลากระพงค่ะ โอ้พี่น้อง ไปค่ะ แตงกวา การกินคลิปนี้อาจจะดู น่าเกลียดน่ากลัวไปจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยหลายๆค่ะ พริกหวาน ถ้าผู้ใดสิบ่เคยกินพริกหวานเด้อ บ่ต้องย่านมันเผ็ดเด้อพี่น้องมันบ่เผ็ด หวานฉ่ำ อืม แตงกวาค่ะ ผมอยากไม่ส่วนรวมตลอดนะคะ สำหรับมื้อนี้แซ่บนัวครัวอีสานขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ